เทส เทส อันนี้เป็นการเทสด้วยนี่ สตาร์ทเครื่อง เอาเลยเด้อ
ตัว
นี่ครับระบบทำงานของเครื่อง
ไป
เออ น้ำมันเครื่องไหลมาในจริงๆ ป่านะ อ๋อ
เปลี่ยน
โอ้ ความหมายน้ำมันเครื่องมันหล่อเลี้ยงนี่เฉยนี่ป่ะ
แม่น แม่น
โอ้ แล้วก็ไหลลงไปลูกสูบ
แม่น
อ๋อ
ซึมบ่ ซึม เห็นบ่ มันไหลเลี้ยงลูกค้ากระเดียง เห็นบ่ เออ มันโผล่เลยเห็นบ่
แล้วก็ไปนี่ได้นี่ป่ะ
แม่น
อ๋อ
ขึ้นมาเบิดว่ะ
ผมคิดว่ามันไปหมดเลย
เห็นบ่ ขึ้นบอกมาเห็นบ่
เออ
เอ้า ขากระเดียงมันขึ้นมาเบิดอยู่ห่ะ มันเชียงปั๊มดีอยู่นี่
เออ ปั๊มน้ำมันเครื่องดีนะวะ นี่น้ำมันเครื่องจะไหลเลี้ยงนี่เลยนี่เด้อ ดูนะครับ
ไหลหมดเลย ฮะ เป็นไง
เดี๋ยวเอาเข้าไปนะ
ขึ้นหมดเลย
มันเครื่องนี่เหรอ
ฮะ
มันเครื่องนี่เหรอ
มันเครื่อง
ซึมออกมาบ่
บ่
ตัวใดบ่คัก ถ้าตัวใดคักแล้วบ่ต้องไปเช็ค เช็คตัวที่มันบ่คัก เช็คตัวที่สงสัย
ตัวนี้บ่คักมัน
เออ บ่สงสัยก็เช็ดออกไหม สตาร์ทไหม ทิชชู่ไปเช็ดไหม
ต้องเอาน้ำบล็อกตัวนี้ไป น้ำมันมันดีกว่านี่
หมอเอาหยังมา เอากระดาษมาแทงไว้นี่ก็ได้ กระดาษแข็งๆ
กระดาษแข็งๆ น่ะ มึงทำหากระดาษแข็ง
เออ
จาน
มีบ่เหรอ
หากระดาษแข็ง
แทงบังไว้ เฟี้ยงมันเตะเข้าไปหาตัวนั้นบ่เห็น ซุมนี้ได้บ่นั่นบ่ ยังตัวแป๊บบ่
เดี๋ยวตัวนี้แหละ
เออ
มันบ่มั่นใจมัน
เออ บ่มั่นใจก็เฮ็ดเอาที่เราค่อยๆ เฮ็ดโอ้ มันเด่นแฮงหรอก มันเกี่ยงกับเด่นซ้ำนี่ละ
เด่นมันก็สิออกมาเทื่อละหน่อย แม่นบ่ ปานบ่ได้ออกมาจกๆ แม่นบ่
บ่ มันซึมเทื่อหน่อยเด้นะ มันไอ้โซล่าออกมาน่ะ
เออ เออ
ซึมเทื่อหน่อย
เฮาบ่สังเกตดีบ่เห็นมันบ่ ไม่ครับ มันเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงมันออกเป็นหลายหยดเด้ มันบ่ปลาบัดนี้
แม่น เขาติดเครื่องไว้หลายชั่วโมงอะไรมันก็ไหลออกมาหลาย
มันสิออกเทื่อน้อย เจ็บๆ เทื่อหน่อยเนาะ
น้ำมันเครื่องมันสิขึ้นมาเบิดเลย ล่าวมานี่สิมาเลี้ยงเบิดนี่ ออกมานี่เบิดแล้วนี่ นี่เบิด
แสดงว่าไอ้หัวฉีดตัวนั้นขึ้นมาอยู่ ว่าน้ำมันขึ้นมาเบิดไปอยู่ว่า น้ำมันตัวนั้นขึ้นมาอยู่เบิด เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนน่ะนะ ตัวนั้นขึ้นมาวะ
ไอ้ที่ว่าตัวฉีดน้ำมันเครื่อง
ไอ้สูบซีน่ะ
ลูกสูบซี
โอ้ มันต้องฉีด มันบ่รู้ ตัวนั้นมันฉีดมาแค่ปะทะลูกสูบ
โอเค
แม่น แค่ปะทะลูกสูบเองเป็นไง
โอ้
เอา
เอาเลยดิ
เอาเบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ
เอาไปเบิ่ง ถ้าว่าเพียงว่าเห็นมันหัก แหม อ่านดู
โอเค
มันกับมือเนาะ
กับมือแล้วมันบ่
นี่ครับ
เอากับมือปิด
เจ้าของรถทำกับมือ
คันว่าหัวเลย โทษไผไว้บ่เนี่ย
โทษเจ้าของ
เอาไว้เจ้าของมันคันนี้มันมา
คือเบิ่งมันอยู่
เออ โทษเจ้าของอีกเขาเนี่ย
เสร็จ เสร็จนี่นะ รอบนี้มันจะอันมันเลย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ฝามันหงายขึ้น หงายขึ้น แล้วก็เช็ดรอบอีก เอาจากดีว่าท่าบิดเลย จากดีวะ
นี่
เออ
ใจเย็น ใจเย็น
โอ้ ตาแดง
มาเสียงหยังวะ ออดออดออด ฮ้อน
ฮ้อนแล้ว อันนี้ก็กินแต่แดดก็ฮ้อนเลย
เอาน้ำแฟบมาล้างว่ะในหัว <laughs> เอา ใครเอาน้ำแฟบมาล้างนะ พูดเล่นกันเฉยๆหรอก
ล้างก็ปิดแล้วยังล้างก็ได้
เออ
บ่ต้องใส่กาวดอก ถ้าใส่กาวมันสิแข็งตัวนี้
นั่นแหละเนาะบ้านเนาะ แล้วก็
แข็ง
ระบบน้ำมันจะได้น้อยเข้าเนาะ
แม่นจะมี
จระบีทาง ผมว่าจระบีทางเนี่ย
ผม มันอยู่ดอกถ้าคันน็อตเสมอกันนะ น็อตเสมอ
พอได้อยู่นี่หวะ พอได้อยู่นะ โอ้ แสดงว่าช่างที่เขาทำมาเขาไม่ได้เปิดฝาแบบนี้หรอวะเนาะบ้าน
แม่น เปิดฝาเบิ่ง
แล้วก็ไม่ได้ไล่
บ่เช็คอะไรรั่วว่าน้ำมันมันไหล มันซึม มันซึมแม่นบ่
เออ นั่นแหละ
นี่ละปัญหามันบัดทีหลังเลย เบิ่งละบัด
เออ นั่นแหละจะได้รู้ นี่เด้อ เอาจระบีทาเฉยครับ ไม่ได้เอากาวแล้ว สูตรใครสูตรมันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปว่าอะไรกันนะ ทากันซื้อมาเฉย สูตรใครสูตรมันเนาะ ผมก็มีทำกันนี่แหละ
ถ้าก็ซื้อง่ายละ
เนี่ย กาวมันก็ดี แต่ว่ากลัวมันจะไปอุดท่อน้ำ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน อันนี้สูตรป๋าบึงกาฬ ก็นายหัว เดี๋ยวเมียภาคใต้เลย เขาเรียกนายหัว
มันจุดหัวหลุนเบิด
เออ ไปๆ มาหัวล้านหมดแล้ว คิดมาก หยุดงานอาทิตย์หนึ่งแล้วทั้งว่า มีแต่พระราม 9 พระราม 3 ทั้งว่า
ไม่ก่อนรอแล้วเนาะ
มีแต่ใต้ทางด่วนทั้งว่างานมีแต่งานใต้ทางด่วน
ลองรถหาดใหญ่กว่าเด้ลอง
เอาไปงมใส่บ่
หาดใหญ่มันไกลโพดในหัว สะเดาไปเลย เทพานู่น เอาประกอบเลยในหัว
ใส่ บอกเนาะ ถูกต้องแล้ว
ได้ประกอบแล้ว
ตัว
เอาไปอีก อีกนิดนึง อ่ะ
ที่ตัวไหนกัน
ที่นู่นแล้วฝั่งนู่นนะ เออ เอาเลยใส่ บึ๊บ บึ๊บ
เอาเลยล่ะ
เข้าแล้ว
มา ตาน็อตอยู่ข้างล่าง อันนี้น็อตเบอร์ 10
เอาในหัว
แต่น็อตเบอร์ 2 ก่อนที่
ประกอบ
หลัง ยังไม่เบิดก่อนนะ เบอร์ 2 เขาจะหัวจักตัวสั้นตัวยาว ยังไม่เบิด ยังไม่เบิดก่อน
โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ครับ บ้านนั่นแหละ
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
ครับ
ยังไม่เบิด
สวัสดีครับสำหรับการชม แดดก็ร้อน
งาม